สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผู้ใดปลูกมันนะครับปลูกมันแล้วนะครับมันบ่ใหญ่นะครับมันบ่ใหญ่น้ำหนักบ่ดีหัวบ่ขยายโตหรือว่าหัวบ่ยาวนะครับผมมีวิธีการนะครับประสบการณ์ตรงจาก การใส่หรือว่าการทำนะครับ มาบอกมาแนะนำพี่น้องนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับมีปัญหานะครับหัวมันบ่ดกนะครับหัวมันบ่ใหญ่นะครับปลูกระยะแรกมันบ่ขึ้นนะครับ หัวมัน หรือว่าต้นมันมันบ่ใหญ่บ่พุ่งนะครับผมจะบอกวิธีการง่ายๆนะครับแล้วก็ต้นทุนบ่สูงนะครับพี่น้อง ปลูกมัน เฮ็ดตามวิธีผมบอกนะครับได้ผล 100% นะครับพี่น้องนี่คือเป็นประสบการณ์ตรงนะครับจากการเฮ็ดมาแล้วนะครับปลูกมันนะครับที่เฮาต้นทุนบ่สูงนะครับบางคนได้ใส่ปุ๋ยเทีเดียวนะครับเฮ็ดจังไดนะครับหัวมันจังสิใหญ่สิดกสิยาวนะครับน้ำหนักดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับไร่หนึ่งนะครับอัตรา บ่ต่ำกว่า5 ถึง 6 ตันนะครับเป็นวิธีนะครับเป็นวิธีทดสอบทดลองมาแล้วเป็นวิธีง่ายๆนะครับพี่น้องอันดับแรกนะครับอันดับแรกถ้าพี่น้องเรียกท่อนพันธุ์ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับตัด ก่อนจะเอา ไปแซ่นะครับก่อนจะไปแซ่เรียกนะครับเรียกผลิตภัณฑ์แบบใดที่จะเอาไปแซ่นะครับน้ำยาเร่งรากนะครับบางคนใส่น้ำยาเร่งรากหลายยี่ห้อนะครับมีหลายยี่ห้อนะครับเฮ็ดให้มันเกิดใหญ่ให้มันใหญ่ไวนะครับให้มันเกิดเร็วนะครับแต่ว่านะครับผมลอง เลือกเบิ่งแล้วว่าใส่ตัวนี้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทุ่งเศรษฐี2555นะครับเอาไปละลายน้ำนะครับเอาไปละลายน้ำแล้วก็ แช่ลำมันเฮาจัก10 ถึง 15 นาทีนะครับ ถ้าเป็นน้ำยาเร่งรากเพิ่นสิบอกว่าให้แช่จัก30 นาทีแต่เฮาปลูกจำนวนหลายเฮาบ่มีเวลาจะไปแช่ถึง30 นาทีครับพี่น้อง จังว่าก็เลยนี่ครับขั้นต่ำอย่างที่ได้เนี่ยพี่น้องต้องแช่ขั้นต่ำประมาณ15 นาทีนะครับเอาไปละลายน้ำนะครับพี่น้องละลายน้ำแช่นะครับสิเกิดดีนะครับตัวนี้ เกิดดีหัวใหญ่หัวดกหัวยาวน้ำหนักดีนะครับพี่น้อง ลองเบิ่งแล้วนะครับน้ำยาเร่งรากก็แค่เป็นการเร่งรากให้เพิ่นออกรากได้เร็วแล้วก็เพิ่นสิแทงยอดได้เร็วนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันได้ครบเบิดทุกอย่างนะครับพี่น้องเอาไปแช่ไว้แล้วนะครับเพิ่นสิดูดซึมเข้าไปในลำต้นนะครับ เวลาเฮาไปเสียบ ไปปักลงดินนะครับเพิ่นสิใหญ่เร็วนะครับแล้วใส่ควบคู่กับการฉีดนะครับพี่น้อง อย่ามองข้ามตัวนี้ใส่ควบคู่กับการฉีดหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ จาก1 ถึง 2 สัปดาห์นะครับเริ่มฉีดได้เลยนะครับ หัวมันนี่นะครับ จะยาวนะครับสังเกตเบิ่งว่าจะยาวนะครับใหญ่น้ำหนักดีนะครับ ถ้าใส่คู่กับเคมีนะครับบางคนใส่คู่กับสูตร15นะครับหลังจาก ปลูกไปแล้ว1 เดือนนะครับ หยอดสูตร15ได้บ่สูตรนั่นสูตรนี้ที่เพิ่นเคยใส่มาได้ครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ย ที่เฮาไปละลายน้ำฉีดนะครับสำหรับฉีดทางใบนี่สิเร่งการเจริญเติบโตเร็วนะครับพี่น้องสิคุ้มหญ้าได้เร็วนะครับ เอาไปฉีดนี่ยอดเพิ่นนี่สิพุ่ง อาทิตย์หนึ่งนี่หลายนิ้วเลยนะครับพี่น้องสิสังเกตเบิ่งนะครับ ใหญ่ไว้นะครับ ถ้าอยากได้ มันนี่นะครับให้มันใหญ่เร็วประมาณเมตรหนึ่งนะครับระยะเวลา1 ถึง 2 เดือนนี่นะครับเป็นเมตรนะครับให้เอาตัวนี้ฉีดดูๆครับ1สัปดาห์ฉีดเทียหนึ่งนะครับพี่น้อง1สัปดาห์หรือ7มื้อนี่ฉีดเทียหนึ่งนะครับเฮาขยันฉีดแน่นะครับเพราะว่ามันเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะครับเฮาฉีดไปแล้วนะครับ การแท่งยอดมันสิพุ่งนะครับใบสิกว้างนะครับ เขียวทนเขียวโดน นะครับลองมึงแล้วนะครับมือใหม่นะครับมือใหม่ฟังนี่นะครับเฮ็ดคือวิธีผมบอกได้เลยนะครับ เฮ็ดคือวิธีผมบอกได้เลยเอาไปฉีดน้ำนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับละลายน้ำฉีดนะครับ มันสิมีอยู่ถัง15ลิตร16ลิตรหรือว่า20ลิตรนะครับถ้าเป็น20ลิตรเนี่ยใส่จัก2ซ้อนไปเลยนะครับบ่ต้องไปแพงฉีดลงไปครับบ่ตายนะครับมันสิงามสิเขียวทนเขียวโดนถ้าเฮาขยันฉีดนะครับหัวมันสิขยายตัวได้ดี หัวมันจะยาวนะครับพี่น้อง ลดต้นทุนลงอีกนะครับลดต้นทุนลงอีก ถุงหนึ่งนะครับประมาณ30บาทครับ ประมาณ30บาทต่อเครื่องกิโลกรัม500กกนะครับ ตัวนี้ถุงละ500กรัมนะครับ500กกนะครับหรือว่าครึ่งกิโลล่ะครับพี่น้องนะครับ ถ้าเป็น15ลิตรน้ำ15ลิตรนะครับใส่ซ้อนแกง1ซ้อนแกงพูนๆนะครับ ใส่ลงไปเลยฉีดนะครับ1สัปดาห์ฉีด1ครั้งนะครับยางฉีดโลดนะครับ ตัวนี้สิได้ผลดีนะครับ แล้วกาเหตุให้การเจริญเติบโตของต้นมันนี่เร็วนะครับพี่น้องนี่คือสูตรนะครับ ที่ เฮ็ดแล้วนะครับมาจากประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงนะครับหัวมันขยายตัวได้ดีนะครับหัวมันยาวนะครับพี่น้อง สูตรนี้ก็เลย มาบอกพี่น้องนะครับมาแนะนำพี่น้องให้ลองใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ใส่ดีบ่ว่าแต่สิเป็นทุ่งเศรษฐีหรือว่ายี่ห้อหลายๆยี่ห้อนะครับจำสูตรไว้2555ใส่ได้เบิดทุกยี่ห้อครับเอามาละลายน้ำฉีดนะครับ1ช้อนนะครับ1ช้อนแกงนะครับ น้ำ15ลิตรนะครับ1ช้อนแกงนะครับซ้อนพูนๆนั่นแหละนะครับตักพูนๆบ่ต้องไปแพงนะครับให้เพิ่นไหลออกเองถ้ามันล้นนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำ20ลิตรเฮาใส่ไปโหลดจัก อีกจัก2ซ้อนซ้อนที่2นี่ก็เอาธรรมดานะครับ ผสมละลายน้ำไปนะครับแล้วก็ฉีด บางคนถามว่าฉีดได้จักไร่ มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องย่างเร็วย่างช้านะครับ ย่างเร็วย่างช้านะครับ เฮาก็ฉีดพ่นไปเลยทางใบนะครับ ฉีดไปเลยนะครับ บ่ต้องไปเน้นคักนะครับ ฉีดให้เพิ่นโดนผิวๆนะครับ ให้เพิ่นถืกแน่ละนะครับผม ตัวนี้นะครับใช้ได้ผลนะครับ ผู้ใดหัวบ่ใหญ่บ่ดก น้ำหนักบ่ดีนะครับ ใช้ตัวนี้ ใช้สูตรนี้นะครับ ได้ผลดีนะครับ หลังจากนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วนะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า ต้นมันเฮาสิพุ่งขึ้นประมาณจักเมตรนะครับผม มันสิคือผมเว้าบ่นะครับ ตัวนี้เป็นประสบการณ์ตรง ดูฉีดนะครับ มันใหญ่เร็วนะครับ พี่น้อง ดูฉีดใหญ่เร็ว มีผลดี หญ้าสิบ่มี หญ้าสิบ่เกิด เพิ่นสิคุมร่องแปลงได้ดีนะครับ ถ้าเฮ็ดคือวิธีผมบอกนะครับ บ่เกินนะครับ บ่เกินเดือนครึ่งนะครับ สูงเป็นเมตรนะครับ บ่เกินเดือนครึ่ง สูงเป็นเมตรนะครับ ขยันฉีด 1 สัปดาห์ฉีด 1 ครั้งนะครับ พี่น้อง แล้วก็หัวมันนะครับ หัวมันยาว หัวมันดกพร้อมนะครับ ตัวนี้เอามาแช่นะครับ บ่มีผู้ใดเคยเฮ็ดนะครับ แต่ว่านี่คือผมมาบอกสูตรนะครับ ผมมาบอกสูตรนี่เป็นสูตรที่ทดลองทำแล้วได้ผลดีนะครับ ก็เลยมาบอกพี่น้องท่านผู้ชมที่เขามาชมมาฟังในคลิปของผมนะครับ ได้ผลดี ครับผม คลิปนี้นะครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ